แสงไฟจากหลอดนีออน สั่นไหวเหนือเพดานไม้เก่า กลิ่นธูปจางๆลอยอบอวน เคล้าเสียงแมลงกลางคืน เธอก้าวเข้าไปในศาลเจ้าร้าง ฝุ่นเกาะแน่นตามบานประตู ไม้กระดานใต้เท้าดังเอียด เสียงแตกกรอบเหมือนกระดูก ดวงตาคู่นั้น มองจากหลังแผ่นทองคำเปลว เธอหยุดนิ่ง หัวใจเต้นแรง มือสั่นเล็กน้อย เมื่อหยิบไฟฉายขึ้นส่อง แผ่นทองคำเปลวลอกหล่อน เผยให้เห็นรอยยิ้มบางๆใต้ดวงตานั้น รอยยิ้มที่ไม่ควรจะอยู่บนรูปปั้นพระ รอยยิ้มที่เหมือนจะขยับ เธอกลืนน้ำลาย แห้งผากติดลำคอ เสียงลมหายใจของเธอ ดังก้องในความเงียบ เธอหันไปมองรอบตัว ม่านฝุ่นลอยเป็นเส้นสายในลำแสง มีบางอย่าง เคลื่อนไหวข้างหลัง เธอหันกลับอย่างรวดเร็ว ไม่มีใคร แต่แผ่นทองคำเปลว ตอนนี้หล่นอยู่กับพื้น เผยใบหน้าทั้งหมดของรูปปั้น และดวงตาคู่นั้น จ้องตรงมาที่เธอ เธอก้าวถอยหลัง แต่ส้นเท้าสะดุดกระถางธูป เสียงโลหะล้มกระทบพื้น ดังก้องไปทั่ว ลมพัดแรงผ่านบานหน้าต่าง เปลวไฟจากเทียนดับพรึบ ความมืดเข้าครอบงำทันที มีเพียงเสียงลมหายใจของเธอ หนักหน่วง รัวเร็ว แล้ว เสียงฝีเท้าดังแผ่ว หาหะ ทีละก้าว ช้าช้า ใกล้เข้ามา เธอรีบเปิดไฟฉาย ลำแสงสว่างวาบ ไม่มีใคร ไม่มีอะไรเลย แต่เธอรู้ เธอไม่ได้อยู่คนเดียว ความเย็นเยือกไล่ขึ้นตามแนวกระดูกสันหลัง เหมือนมีบางอย่าง ยืนอยู่ข้างหลัง เธอไม่กล้าหันไปมอง ขาแข็งราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น แล้วเสียงหนึ่ง เสียงกระซิบ ชิดใบหู เจ้ามองข้าแล้ว เธอกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงหลุดออกมา ริมฝีปากขยับ แต่ลำคอราวถูกบีบรัด ในเงามืด ดวงตาคู่นั้นยังคงจ้องมา สว่าง แต่ไม่ใช่แสงแห่งชีวิต แสงนั้น เหมือนเปลวทองที่กำลังหลอมละลาย เหมือนเธอกำลังถูกกลืน ทีละน้อย ทีละเสี้ยว พร้อมกับเสียงของมัน ที่กระซิบอีกครั้ง ดวงตานี้เป็นของเจ้าแล้ว ร่างของเธอเริ่มสั่น กล้ามเนื้อแข็งเกร็ง นิ้วมือเริ่มชา เหมือนถูกดูดกลืนจากภายใน แสงจากไฟฉายกระพริบ วูบวาบไม่แน่นอน ก่อนจะดับวูบ ทิ้งเธอไว้ในความมืดสนิท ทุกอย่างเงียบลง เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง แต่มีเสียงหนึ่ง ยังคงอยู่ เสียงกระพือ คล้ายผิวหนังที่ถูกลูบด้วยเล็บ ดังอยู่รอบตัว เหมือนมีใครหลายคน เดินวนรอบตัวเธอในความมืด เธอพยายามร้อง แต่คอแห้งผาก เสียงไม่ออก เหมือนถูกกลืนหายไปในอากาศ กลิ่นกำยานฉุนจัดขึ้น แสบจมูก จนต้องหลับตาแน่น เมื่อเธอลืมตาอีกครั้ง เธอไม่ได้อยู่ในศาลเจ้าเดิม ผนังกลายเป็นไม้ผุพัง เพดานเต็มไปด้วยรอยไหม้ เทียนที่ดับไปแล้ว กลับลุกขึ้นอีกครั้ง ล้อมเป็นวงกลมรอบตัวเธอ ตรงกลาง มีแท่นไม้เล็ก หาหะ วางแผ่นทองคำเปลวแผ่นหนึ่ง บนแผ่นทองนั้น มีดวงตา ไม่ใช่ของรูปปั้น แต่เป็นดวงตาจริง หาหะ ยังชุ่มน้ำตา ยังขยับมอง เหมือนยังมีชีวิต เธอก้าวถอยหลัง แต่พบว่าขาไม่ขยับ เหมือนถูกตรึงไว้ด้วยบางอย่าง บางอย่างที่มองไม่เห็น แต่รู้สึกได้ชัดเจน เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง คราวนี้จากทุกทิศทาง เจ้าต้องจ้องกลับ หากเจ้าหลบตาเขาจะมา เขาไม่ชอบคนกลัว เธอหลับตา พยายามต้าน แต่หัวใจเต้นแรง แรงเกินไป เหมือนจะระเบิด ทันใดนั้น เสียงกระจกแตกดังสนั่น ตามด้วยเสียงหัวเราะ หัวเราะเบา หาหะ ของเด็ก หรือไม่ใช่เด็ก เธอลืมตาขึ้น แต่ตอนนี้ เธอไม่ได้มองด้วยตาของตัวเองอีกต่อไป ภาพตรงหน้าคือศาลเจ้าร้าง เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่เธอกลับอยู่ข้างใน เธอเห็นตัวเอง ยืนอยู่ตรงหน้า มือถือไฟฉาย จ้องเข้ามาที่แผ่นทองคำ แผ่นทองคำที่เธอ อยู่ข้างหลังมัน ดวงตาของเธอ จ้องกลับไป ราวกับ มันได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เสียงหัวใจของเธอ ที่อยู่ข้างในแผ่นทองคำเต้นช้า หนักแน่น แต่เต็มไปด้วยความกลัว เธอมองผ่านทองคำเปลว บางใส แต่เย็นเยียบ เหมือนกระจกน้ำแข็งที่ไม่มีวันละลาย หญิงสาวอีกคน คนที่เป็นเธอเมื่อครู่ ยืนจ้องมาที่เธอ เหมือนสะท้อนกัน แต่ไม่เหมือนกันเสียทีเดียว เธอพยายามตะโกน พยายามส่งเสียง แต่ไม่มีอะไรลอดออกมา ไม่มีแม้เสียงลมหายใจของตัวเอง เหมือนร่างกายของเธอ หายไปแล้ว เหลือแค่ดวงตา แผ่นทองคำเปลว แนบอยู่เหนือดวงตาเธอ บางครั้งมันก็ร้อนจัด จนแสบกระจกตา แต่เธอขยับไม่ได้ ทำได้เพียงมอง หญิงสาวข้างนอก เดินเข้าใกล้ ไฟฉายในมือส่องเข้ามาตรง หาหะ แสงแทงตา แต่เธอหลับตาไม่ได้ ไม่มีเปลือกตา ไม่มีเนื้อให้สั่ง ความสว่างทะลวงทะลุเข้าในหัว เหมือนโดนเผา แต่เงียบ ในความเงียบ ภาพตรงหน้า เริ่มบิดเบี้ยว รูปปั้นในศาลไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว มันมีหน้าเธอ แทนที่พระพุทธรูป เธอเห็นรอยยิ้มบนปากของตัวเอง ค้างอยู่ นิ่งสนิท เย็นชา ปลอมปน หญิงสาวอีกคน ค่อยๆยื่นมือ แตะแผ่นทองคำเบา หาหะ ทันใดนั้น แสงวาบขึ้นอีกครั้ง เหมือนพายุพัดกราดทุกอย่างออกไป แล้วความมืดก็กลับมา เสียงหนึ่งดังขึ้น ชัดเจนกว่าทุกครั้ง เจ้ารับไว้แล้ว เจ้าคือผู้เฝ้าใหม่ เธอรู้ทันที ว่าเธอ ถูกแทนที่ ดวงตาของหญิงสาวคนนั้น คือของเธอคนใหม่ ที่ยืนอยู่ข้างนอก มองเข้ามา ด้วยความตกใจ แต่เพียงครู่เดียว ความตกใจนั้น เปลี่ยนเป็นความสงบ แล้วก็ว่างเปล่า เธอมองเห็นตัวเอง ยิ้ม เหมือนเดิม เหมือนที่เธอเคยยิ้ม จากนั้นทุกอย่างเงียบ นิ่ง เหมือนไม่มีอะไรเคยเกิดขึ้น แต่ที่มุมหนึ่งของศาลมีเงาเล็ก หาหะ ยืนมองดูเธอ เด็กหญิงในชุดขาว ผมยาวถึงพื้น ไม่มีตาในเบ้าหน้า แต่กลับยิ้ม ช้า หาหะ ก่อนจะหายลับไปกับแสงเทียนที่ริบหรี่ เสียงธูปดังแตกเปาะ ก่อนที่ไฟจะดับลงอีกครั้ง เธอ ยังคงเฝ้าอยู่ ในแผ่นทองคำเปลวนั้น ดวงตาคู่นั้น ยังจ้อง และรอ รอคนต่อไป ค่ำคืนนั้น เงียบงันผิดปกติ ไม่มีเสียงลม ไม่มีแมลง แม้แต่เสียงไม้เก่าลั่น ก็เหมือนถูกกลบหาย ศาลเจ้าร้าง ยืนเงียบงันกลางป่า ถูกซ่อนจากสายตาผู้คน แต่ในความมืด บางสิ่งยังมีชีวิต บางสิ่งยังหายใจ ภาพแผ่นทองคำเปลว ยังส่องแสงวูบวาบ แม้จะไม่มีแหล่งแสงใด และตรงกลางของมัน ดวงตาคู่นั้นยังจ้อง ไม่กระพริบ ไม่ละสายตา ในวันรุ่งขึ้น ข่าวลือเริ่มกระจาย เด็กวัยรุ่นหายตัว ขณะเข้าไปสำรวจศาลเจ้ากับกลุ่มเพื่อน ไม่มีใครเห็นเธออีก แต่เพื่อนอีก3 คน กลับมาด้วยท่าทางแปลกไป1 คน เงียบผิดปกติ มองทุกอย่างด้วยแววตาว่างเปล่า อีกคน นั่งพึมพำคำเดิมซ้ำ หาหะ อย่าหันกลับ อย่าหันกลับ ส่วนคนสุดท้าย ตาบอดสนิท แต่บอกว่า ยังเห็นมัน ยังเห็นมันทุกคืน ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ศาลเจ้าอีก แม้แต่เจ้าหน้าที่ ที่ส่งเข้าไปค้นหา ก็กลับออกมาเร็วผิดปกติ พวกเขาอ้างว่า ไม่มีอะไร แต่ไม่กล้าสบตาใครเลย ในคืนนั้นเอง เด็กชายคนหนึ่ง ตื่นขึ้นมากลางดึก เขาบอกว่า เห็นเด็กผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ปลายเตียง ยิ้ม แต่ไม่มีดวงตาในเบ้า เช้าวันถัดมา เขาก็หายตัวไป ไม่มีร่องรอย ไม่มีรอยเท้า ไม่มีเสียงร้อง แม้แต่กล้องวงจรปิดก็ว่างเปล่า แต่ตรงขอบหน้าต่าง มีเศษทองคำเปลว แผ่นเล็ก หาหะ ปลิวค้างอยู่ในลม ผู้เฒ่าในหมู่บ้าน พูดถึงตำนานเก่า เรื่องผู้เฝ้าแห่งแผ่นทอง เขาเล่าว่าศาลเจ้าถูกสร้างขึ้น เพื่อปิดผนึกบางอย่าง ไม่ใช่เพื่อกราบไหว้ แผ่นทองคำเปลว ไม่ใช่เครื่องบูชา แต่เป็นประตู เป็นบานหน้าต่างเล็ก หาหะ ให้ผู้เฝ้ามองออกมา ทุกครั้งที่มีใครสบตากับดวงตานั้น หนึ่งดวงตาใหม่ จะถูกแทนที่ อีกหนึ่งวิญญาณ จะถูกดูดกลับไปข้างใน ไม่มีใครหนีได้ เมื่อมองกลับไป เมื่อเจ้ามองมัน มันก็จะมองเจ้าเช่นกัน ในค่ำคืนนั้น ดวงจันทร์หายไป ทิ้งไว้เพียงแสงจากเทียนเล่มเดียว และเสียงกระซิบ แผ่วเบา จากหลังทองคำเปลว ถึงตาเจ้าแล้ว เด็กสาวในเมือง ฝันแปลกซ้ำ หาหะ ทุกคืน ฝันว่ามีคนจ้อง ดวงตาคู่นั้น ใหญ่ นิ่ง เย็น แต่เหมือนร้อนอยู่ข้างใน เธอตื่น เหงื่อชุ่มตัว แม้ห้องจะเปิดแอร์เย็นเฉียบ ทุกเช้า เธอพบแผ่นทองคำเล็ก หาหะ หล่นอยู่ใกล้เตียง เหมือนมีใครแอบวางไว้ตอนเธอหลับ เธอไม่เคยไปศาลเจ้านั้น ไม่เคยเชื่อเรื่องผี แต่ทุกคืน เสียงกระซิบใกล้ใบหู ชัดขึ้น ใกล้ขึ้น จนแทบรู้สึกถึงลมหายใจ วันหนึ่ง เธอเดินผ่านร้านขายของเก่า หน้าร้านมีกรอบไม้ ภายในวางแผ่นทองคำเปลว ถูกจัดแสดงไว้เหมือนเครื่องราง เธอไม่รู้ว่าทำไม แต่เธอหยุดมอง เงาในแผ่นทองสะท้อนหน้าเธอ แต่เบื้องหลังเงานั้น มีอีกดวงตา ลึกกว่า มืดกว่า และขยับได้เอง เธอกระพริบตา และในเสี้ยววินาที เงานั้นหายไป แต่บางอย่างในตัวเธอ เปลี่ยนไปแล้ว คืนนั้น เธอฝันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ ไม่ใช่ฝันธรรมดา เธออยู่ในศาลเจ้า เหมือนรู้ทาง เหมือนเคยมาหลายครั้ง เธอเดินตรงไปยังรูปปั้น รู้โดยสัญชาตญาณว่าต้องทำอะไร เธอยื่นมือ ลอกแผ่นทองคำเปลว ออกจากดวงตาของรูปปั้น เบื้องหลัง มีดวงตาใหม่ ชุ่ม สั่น เหมือนเพิ่งถูกเปลี่ยน เสียงบางอย่าง กรีดร้อง จากข้างใน แล้วเธอก็เห็น ใบหน้าของเด็กผู้หญิงผมยาว คนเดียวกับในฝัน เธอกำลังถูกดึงกลับเข้าไป เด็กหญิงตะโกน แต่มองมาที่เธอ ด้วยความเศร้า แต่เธอไม่สนใจ เพราะเธอไม่กลัวอีกต่อไป ในมือเธอ ถือแผ่นทองคำเปลวใหม่ เธอวางมันลง เบา หาหะ เหมือนวางหน้ากากทับหน้าใครบางคน จากนั้น เธอลืมตา ในโลกจริง แต่ดวงตาเธอไม่เหมือนเดิม ในตาขาว มีแผ่นทองคำเปลวบาง หาหะ ล่องลอยอยู่ข้างใน เธอยิ้ม แล้วเดินเข้าไปในความมืด ขณะเสียงหนึ่ง กระซิบซ้ำ ผู้เฝ้าใหม่ ได้เลือกแล้ว คืนต่อมา ลมพัดหอบเศษใบไม้ปลิวเข้าร้านของเก่า ชายชราเจ้าของร้านกำลังนั่งจิบชา มือสั่นเล็กน้อย สายตาจ้องกรอบทองคำที่ตั้งอยู่กลางร้าน แผ่นทองคำเปลว ในกรอบนั้น เริ่มซีดลง สีทองกลายเป็นสนิม แต่ดวงตาข้างใน กลับชัดขึ้น เหมือนจะมีชีวิต เหมือนจะหายใจ ชายชราเดินเข้าไปใกล้ มือแตะขอบกรอบ ในเสี้ยวนั้น เสียงกระซิบดังขึ้น จากด้านหลังเขา ถึงตาเจ้าแล้ว เขาสะดุ้งหันขวับ ไม่มีใคร ในกระจก เห็นเงาเด็กสาวผมยาว ยืนอยู่ตรงมุมห้อง แต่เมื่อหันไปมองจริง เธอหายไป เขาถอยหลัง จนหลังชนผนังไม้ เสียงไม้ลั่นเบา หาหะ ก่อนไฟในร้านจะกระพริบ ทีละดวง ทีละมุม เขาคว้าไม้กางเขนบนโต๊ะ แต่ปลายนิ้วกลับลื่น จับไม่อยู่ เหมือนมีมืออีกคู่หนึ่ง มาดึงมันออกไปช้า หาหะ จากเงามืดหลังตู้โชว์ มีเสียงฝีเท้า เล็ก เบา แต่มั่นคง เด็กสาวผมยาว ในชุดนักเรียน เดินออกมาช้า หาหะ มือซ้ายถือเทียนเล่มเล็ก มือขวาถือแผ่นทองคำเปลวแผ่นใหม่ ในตาของเธอ มีประกายแวววาว คล้ายโลหะหลอม เคลื่อนไหวตลอดเวลา เธอไม่ได้พูด แต่ชายชราเข้าใจ เขาคุกเข่าลง เหมือนจำนน ไม่มีแรงจะหนี ไม่มีแม้แต่เสียงจะกรีดร้อง เด็กสาวโน้มตัวลง เอื้อมมือ แต่หน้าผากเขาเบา หาหะ ปลายนิ้วเธอเย็นเฉียบ และในวินาทีนั้น ดวงตาของเขาก็เริ่มเปลี่ยน แววตาสับสน เปลี่ยนเป็นสงบ เปลี่ยนเป็นว่างเปล่า ก่อนจะปิดลงช้า หาหะ แต่ในแผ่นทองคำเปลว ข้างในกรอบ ดวงตาคู่ใหม่ ปรากฏขึ้นอีกครั้ง เงาสะท้อนนั้น มีรอยยิ้ม ไม่ใช่รอยยิ้มของเขา แต่เป็นของบางสิ่ง ที่เพิ่งได้ร่างใหม่ เด็กสาวหันกลับ เดินออกจากร้าน ประตูปิดเอง ไม่มีเสียง เทียนในมือเธอ ไม่เคยดับ แม้ลมจะพัดแรงแค่ไหน และที่หน้าร้าน มีเศษทองคำเปลว ตกไว้หนึ่งแผ่น บางเบา และยังอุ่นอยู่ ไฟหน้าร้าน กระพริบอีกครั้งในคืนถัดมา ผู้คนเริ่มสังเกต ใครก็ตามที่มองเข้าไปในร้าน จะเห็นแผ่นทองคำเปลว เปล่งประกายวาบ แม้ไม่มีแสง บางคนเดินผ่านแล้วหยุด เหมือนถูกเรียก เหมือนแผ่นทองนั้นกระซิบชื่อพวกเขา แผ่วเบาในหัว ไม่ใช่เสียง แต่เป็นความรู้สึก เด็กชายคนหนึ่ง กลับจากโรงเรียนคนเดียว เดินผ่านหน้าร้าน แล้วหยุด เขาไม่รู้ว่าทำไม แต่จู่ๆขาก็ขยับเข้าหาประตู ประตูที่ควรจะปิด กลับเปิดเองช้า หาหะ ไม่มีเสียง ไม่มีลม ไม่มีคนอยู่ในร้าน เทียนบนโต๊ะโชว์ จุดอยู่เอง เปลวสว่างมั่นคง แผ่นทองคำเปลวางนิ่งกลางแสงไฟ เขาเดินเข้าไป ทีละก้าว ทุกฝีเท้าดังชัด แม้พื้นจะปูพรม เสียงรอบตัวเงียบ เงียบผิดปกติ เหมือนเสียงของโลก ถูกดูดหายไปหมด บนผนัง มีกรอบภาพเก่า หาหะ แต่ในนั้น ไม่มีภาพถ่าย มีเพียงดวงตา หลายคู่ จ้องกลับมา ดวงตาทั้งหมด เหมือนกันหมด ว่างเปล่า ลึก และยังมีชีวิต เด็กชายยืนตัวแข็ง แต่ไม่หันหลังกลับ เหมือนบางสิ่งสั่งให้อยู่ต่อ แผ่นทองคำตรงหน้า เริ่มเคลื่อนไหว ช้า หาหะ เหมือนลมหายใจ เงาของเขา สะท้อนอยู่บนนั้น แต่กลับไม่ขยับ แม้เจ้าของร่างจะขยับ เงานั้น ยิ้ม ช้า หาหะ ก่อนจะยกมือขึ้น ทั้งที่เขายังไม่ได้ยก เด็กชายเริ่มสับสน เขาลูบหน้า แต่เงากลับไม่ทำตาม เหมือนเงานั้นไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป ประตูร้านปิดลงดังปัง เทียนทั้งหมดดับ ทันที และในความมืด เสียงกระซิบ ดังขึ้นพร้อมกัน นับไม่ถ้วน มองข้า แล้วเจ้าจะรู้ แสงเพียงหนึ่งเดียว วาบขึ้น จากแผ่นทองคำ ภาพสุดท้ายที่เขาเห็น ก่อนทุกอย่างจะวูบวาบหาย คือใบหน้าของตัวเอง แต่มัน ไม่ใช่เขา และในวันถัดมา มีคนเดินผ่านร้านของเก่า พบว่าร้านเงียบ ปิดเหมือนเดิม แต่แผ่นทองคำเปลวในกรอบ มีดวงตาคู่ใหม่ เปล่งแสงสว่างวาบ เหมือนกำลังเพิ่งตื่น ขึ้น ข้างๆ กรอบ มีกระดาษแผ่นเล็กวางอยู่ ตัวอักษรเขียนด้วยหมึกจาง หาหะ ข้าเฝ้าอยู่ เฝ้าแทนเจ้าแล้ว ตอนจบลำดับที่2 2 ND Ending แสงเทียนสุดท้าย ในคืนเดือนมืด เมื่อแม้ดวงจันทร์ยังไม่กล้าเผยตัว ศาลเจ้าร้างกลางป่าก็ยังคงเงียบ ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงลม มีเพียงเงา และเสียงหายใจเบา หาหะ เด็กสาวอีกคน ถือกล้องถ่ายรูป เข้ามาเพียงเพื่อสำรวจ ตำนานดวงตาหลังแผ่นทองคำเปลว คือหัวข้อบทความที่เธอต้องเขียน เธอไม่กลัว เพราะไม่เชื่อ เธอก้าวเข้าไปในศาล เงียบ ฝุ่นฟุ้งรอบตัว กลิ่นไม้เก่า ผสมกับกลิ่นของบางสิ่งที่ค้างคา เธอยกกล้อง กดถ่าย แฟลชวาบขึ้น และในจังหวะนั้นเอง เธอเห็น ใบหน้าหญิงสาว สะท้อนในกระจกทอง อยู่ข้างหลังเธอ ยิ้ม แต่ไม่มีดวงตา เธอหันกลับ ไม่มีใคร แต่แผ่นทองคำเปลว ที่อยู่บนรูปปั้น หล่นลงกับพื้นอย่างช้า หาหะ เหมือนมีมือมาลอกออก เธอเดินเข้าไป เหมือนถูกดึง มือแตะทองคำเปลวโดยไม่รู้ตัว ในวินาทีนั้น เสียงเทียนจุดขึ้นเอง รอบศาล ทีละเล่ม แสงริบหรี่สว่างขึ้นช้า หาหะ จากพื้น มีเสียงกระซิบผุดขึ้น จงมองข้า เปิดตาเจ้า ภาพตรงหน้าเริ่มบิดเบี้ยว พื้นเปลี่ยนเป็นน้ำทอง ผนังกลายเป็นผ้าไหมที่ไหลลื่น เพดานแปรเปลี่ยนเป็นม่านดวงตานับร้อย ล้วนจ้องมาที่เธอ เธอพยายามถอย แต่ฝ่าเท้าติดกับพื้น เหมือนถูกดูด กล้องในมือหนักขึ้น แล้วก็หล่นลง พร้อมเสียงสุดท้าย ที่กระซิบเข้าหูเธอ ผู้เฝ้าคนก่อนถึงเวลาแล้ว ทันใดนั้น มีเสียงเด็กผู้หญิง หัวเราะ ก้องรอบศาล รูปปั้นบนแท่นไม้ เริ่มเปลี่ยนรูปร่าง ใบหน้าใหม่กำลังก่อตัวขึ้น เป็นเธอ ตาที่เคยมองโลก บัดนี้ต้องจ้องกลับจากด้านใน ทองคำเปลวแผ่นใหม่ แนบเข้ากับเบ้าตาเธอช้า หาหะ เสียงไฟเทียนค่อยๆ ดับ ทีละเล่ม เหลือเพียงหนึ่งเดียว ที่ยังลุกโชติช่วง สว่างสุดท้าย ก่อนศาลจะเงียบงันอีกครั้ง แต่ตอนนี้ ในดวงตานั้น มีอีกชีวิตหนึ่ง ที่ต้องเฝ้ารอ คนต่อไป ตอนจบสุดท้าย Final Ending การปลดปล่อย ฤดูฝนมาถึงศาลเจ้าถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์ ต้นไม้ใหญ่ล้มขวางทาง ทางเดินหายไปใต้ชั้นโคลน ผู้คนลืม เรื่องเล่าเงียบหาย ชื่อของเด็กๆที่หายตัว กลายเป็นข่าวเก่าในหน้าเว็บ แต่มีหญิงชราผู้หนึ่ง กลับมาที่ศาลเจ้า หลังจากผ่านไปหลายสิบปี เธอเคยเป็นเด็กหญิง ที่รอดออกมา แต่ต้องเสียดวงตาไปตลอดชีวิต เธอถือกระบองไม้ เดินช้า หาหะ มือสัมผัสอากาศรอบตัว ราวกับยังจำทุกก้าวของที่นี่ได้ เจ้าจะกลับมาเหรอ เสียงเด็กหญิงดังขึ้นในหัวเธอ เสียงเดิม ที่เธอเคยได้ยิน เมื่อยังเล็ก เธอยิ้ม ไม่หวาดกลัวอีกแล้ว ไม่ใช่กลับมา แต่จะจบมัน เธอนั่งลงกลางศาล หยิบขวดน้ำมัน และกล่องไม้เล็ก หาหะ ภายในกล่อง คือแผ่นทองคำเปลว แผ่นสุดท้าย ที่เธอเก็บไว้ได้ ก่อนจะวิ่งหนีออกมาเมื่อวัยเยาว์เธอโยนมันลงบนแท่น พร้อมกับขวดน้ำมัน มือสั่นเล็กน้อย แต่มั่นคง เธอจุดไม้ขีด เปลวไฟวาบขึ้น เสียงกรีดร้องดังจากทุกมุมศาล เสียงดวงตาทั้งหมด ร้องไห้ สั่นสะท้าน เปลวไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว ไม้เก่า ฝุ่น แผ่นทอง ทุกอย่างลุกไหม้ ในเปลวเพลิง เธอมองเห็น ใบหน้าหลายร้อย ในแผ่นทองคำเปลว ส่องแสงเป็นครั้งสุดท้าย แต่ไม่มีความกลัว มีเพียงความสงบ ก่อนทั้งหมดจะกลายเป็นเถ้าถ่าน ดวงตาในแผ่นทอง ค่อยๆปิดลง พร้อมเสียงสุดท้ายที่กระซิบ ขอบคุณ หญิงชราหลับตา ยิ้มเบา หาหะ และไฟก็กลืนเธอไป พร้อมกับคำสาปและผู้เฝ้าทุกคน เมื่อรุ่งเช้า ฝนซาศาลเจ้าหายไป เหลือเพียงดินดำ และต้นกล้าเล็ก หาหะ ที่งอกขึ้นใหม่ ไม่มีเสียงกระซิบอีก ไม่มีดวงตาใดจ้องกลับ แผ่นทองคำเปลว กลายเป็นเพียงตำนาน ไม่มีใครพูดถึงมันอีก แต่ในลมหายใจของป่า ยังคงแผ่วเบา เงียบ นิ่ง และเป็นอิสระ